รีวิว Filmmaking Case สำหรับการถ่ายวีดีโอไม่ให้สั่นนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามที่น่ารักทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pauler Luiz อย่างเป็นทางการนะครับผม ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจแล้วก็กด Subscribe ช่อง Pauler Luiz ด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับ Youtuber หรือนักถ่ายวีดีโอหรือนักถ่ายรีวิวทั้งหลายนะฮะ แต่มีงบน้อย วิธีทำถ่ายทำวิดีโอของเราไม่ให้สั่นเนี่ยนะครับทำยังไงนะฮะบางคนนะฮะผมก็เชื่อว่า ทุกคนเกิดมาอาจจะมีทุนน้อย บางคนอาจจะมีทุนเยอะทุนไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นความใฝ่ฝัน ความตั้งใจในการถ่ายวิดีโอ การถ่ายทำเป็น Youtuber นะฮะเป็นอุปสรรคในการถ่ายทำ หรือถ่ายวิดีโอ มันสั่นนี่เองนะครับผมเมื่อก่อนผมเองก็ถ่ายวิดีโอกับมือถืออย่างเดียวเหมือนกันเริ่มทำแรกๆนี่นะฮะและตอนนี้ก็ถ่ายกับมือถืออยู่นะครับทุกคน และวันนี้นะครับผม มี แนะนำ สิ่งที่เรียกว่า อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่อการถ่ายทำวิดีโอสำหรับมือถือเองนะครับทุกคน และวันนี้ผมจะเปิดเผยเคล็ดลับว่าการถ่ายทำวิดีโอของผมทำไม มันไม่สั่นสะเทือนเลยนะฮะทุกคน เวลาเราถือกล้องอย่างนี้นะฮะทุกคน วันนี้ ผมก็เชื่อว่าหลายท่านนักรีวิวทั้งหลายหรือ Youtuber คงรู้จัก Filmmaking Case Filmmaking Cage หรือ ภาษาไทยที่เรียกว่าอุปกรณ์ป้องกันการสั่น ถ่ายทำด้วยมือถือนั่นเอง นี่ก็ อันตัวนี้นี่เองนะครับทุกคน มันออกยังไงนะดูนะ คือ ตัวนี้นะครับสำหรับการถ่ายทำวิดีโอหรือไปไหนไปเที่ยว vlog ทำการถ่ายทำ vlog หรือการถ่ายทำโดยไม่มีขาตั้งกล้องนะฮะทุกคนสามารถถืออันนี้ นะฮะ ถ่ายซ้ายไปขวาไปบนลงล่างหรือล่างลงหรือล่างขึ้นบนก็ได้เลยนะฮะทุกคนนี่ มันจะมีที่ยึดเหนี่ยว โทรศัพท์ด้วยนะฮะทุกคนสามารถ อ้าออกเป็นกว้างๆได้นะฮะทุกคนดูนะ นี่ มัน work มากเลยสำหรับ Youtuber นะฮะทุกคน จะบอกว่าราคานะครับไม่ถึง500 บาท ผมซื้อมาในราคา 289 บาทเองนะครับทุกคน เรามาดูตัวอย่างกันนะครับทุกคนของผมใช้เป็น iPhone ในการถ่ายทำนะฮะทุกคน แต่ว่าทุกคนจะถ่ายกับโทรศัพท์มือถือยี่ห้อไหนก็ได้นะฮะ อย่างเช่น Samsung Oppo Huawei นะฮะ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะฮะ แต่ที่สำคัญนะครับทุกคน เวลาเราถ่ายทำ จะไม่ให้วิดีโอสั่นนะครับทุกคน ไปซ้ายไปขวา ขยับซ้ายไปขวา ขยับขวาไปซ้าย ขยับบนขึ้นลง ลง ขึ้นบนเงี้ยนะครับทุกคนนะก็เพี้ยนเพี้ยนหน่อยบนลงลง ทุกคนนะดูนะ เพราะปกติอะเวลาเราถือโทรศัพท์นะครับทุกคนเวลาเราถืออย่างเงี้ยมันสั่นใช่ไหมครับทุกคน มันสั่นเนอะเวลาเราแบบ ถ่าย vlog ถ่ายอะไรเนี่ย มันก็ได้แหละ แต่ว่ามันสั่น แต่วิธีหนึ่งที่ผมอยากแนะนำนะคะคือใช้ making case เนี่ยแหละครับแต่ภาษาไทยผมไม่รู้ว่าเขา พูดว่าอะไร ผมเรียกมันว่าอุปกรณ์เสริมในการถ่ายทำวิดีโอแล้วกันนะครับทุกคน นี่นะ สำหรับ Youtuber หรือนักถ่ายทำวิดีโอนักรีวิวทั้งหลายนะฮะที่ไม่มีกล้อง แบบขั้นเทพนะครับทุกคนนี่นี่นี่ นี่เลย จริงๆมันก็จะมีปุ่มตรงนี้นะฮะ ปุ่มตรงเนี้ย สามารถยืดเวลาใส่โทรศัพท์ที่ใหญ่ๆนะฮะทุกคนเนี่ยดูด้านหน้านะฮะ นี่คือโทรศัพท์นะฮะทุกคน แล้วก็มันก็จะมี ไอ้ตรงนี้ด้วยรูที่ใส่สำหรับใส่ลำโพง หรือว่าใส่พวกไฟฉายทั้งหลายนะฮะทุกคน นี่ข้างล่างนี่ก็คือ รูน็อตสำหรับขาตั้งกล้องนะครับทุกคน นะตรงเนี้ย ดีมากเลยนะครับทุกคนอำนวยความสะดวกมาก work มากๆในราคาเพียง 289 บาทนะครับทุกคน อันนี้ของแท้นะฮะ ของแท้นะฮะ ยี่ห้อ Ulanzi ยี่ห้อ Ulanzi ดังมากยี่ห้อนึงในจีนนะฮะ ซื้อในแอป Youpik Lazada นะฮะทุกคนแอป Youpik เอาละครับผม Filmmaking Case ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาจากแอป Youpik Lazada นะครับ ถ้าใครอยากไปซื้อก็โหลดได้เลยนะครับแอป Youpik นะครับ เป็นแอปที่ดัง 1 ใน 3 ของไทยรองจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะฮะ เป็นแอปการสั่งซื้อของแล้วก็สั่งซื้อแล้วก็ได้เงินแล้วนะฮะ ใครสนใจจะซื้อนะฮะ ก็ไปเดี๋ยวผมให้ลิงก์ข้างล่างนะฮะสำหรับการโหลดแอป Youpik นะฮะ ใครสนใจซื้อจริงๆ แล้วถ้าไม่มีรหัสไปใส่รหัสผมได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรหัสให้ตรงนี้นะฮะ 172600 นะครับ อาจจะมี Filmmaking Case หลายๆยี่ห้อนะครับ ที่มันคุณภาพดีกว่านี้หรือว่า ราคาที่ดีกว่านี้นะครับแต่อันนี้สิ่งที่ผมแนะนำผมก็จะมาการันตีอย่างหนึ่งนะฮะที่ว่าผมใช้ดีแล้วดีมากๆจริงๆช่วยในการทำงานดีมากเลยนะครับทุกคนก็นะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะก็ไปโหลดแอปอย่างที่ผมบอกได้เลยนะฮะ นะ ก็นะวันนี้นะครับผมก็ รีวิวนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างภาพนะฮะที่เขารีวิวนะฮะวิดีโอที่เขารีวิวนะฮะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวสักครู่นะฮะไปชมกันเลยครับ ผมก็เชื่อว่าทุกคนนะครับอยากถ่ายทำวิดีโอ ออกมาให้ดีที่สุดเพื่อให้ผู้ติดตามหรือว่าผู้ที่ชมดูวิดีโอของเราให้เกิดประโยชน์มากที่สุดและได้รับสิ่งดีๆจากการถ่ายทำของเรามากที่สุดนะฮะ Filmmaking Cage วันนี้ ผมอาจเสนอ present ในรูปแบบการพูดการจาอาจจะไม่ได้ดีนักหรือว่าการ present อย่างไม่ได้ดีนะฮะทุกคนแต่ก็มาด้วยความหวังดีนะฮะทุกคนก็แนะนำนะฮะ การทำงานจะสู่ความสำเร็จได้ก็ต้องรักในสิ่งที่ทำนะฮะทุกคนสิ่งสำคัญที่สุดนะครับทุกคน การที่จะประสบความสำเร็จก็ต้องรักในสิ่งที่ทำด้วยเหมือนกันนะฮะทุกคน ฉันใดฉันนั้นแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับการเป็นนักรีวิววิดีโอหรือว่าเป็น Youtuber ให้มีคนติดตามหลายๆคนมี subscribe เยอะๆหรือ คนที่ดูผู้ชมคนที่ติดตามเรานะฮะ ดูวิดีโอเราให้เกิดประโยชน์มากที่สุด การถ่ายทำก็มีส่วนหนึ่งในการประสบความสำเร็จเช่นนี้เหมือนกันนะฮะ อย่าง Youtuber หรือว่าการนักถ่ายทำรีวิววิดีโอหลายๆคนที่เขาทำกันมานะฮะเขาตัดต่อ มาออกมาได้สวยมากและออกมาได้สวยจริงๆเลยเชียว ดังนั้น Filmmaking Case อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญในการใช้รีวิว การใช้ถ่ายทำวิดีโอด้วยเหมือนกันนะครับทุกคน วันนี้นะครับ การนำเสนอของผมอาจจะไม่ได้ดีมาก แต่หวังว่า เกิดประโยชน์ไม่น้อยไม่มากก็น้อยนะสำหรับผู้คนที่ดูนะครับทุกคน ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วชอบแล้วเนี่ย ถ้าชอบแล้วเนี่ย ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องของผมด้วยนะฮะนะโอเค เดี๋ยวจะขึ้นช่องทางการติดตามของผมนะฮะทุกคน เนื้องานที่ดีไม่ได้วัด ว่าออกจากปากใครแล้วชมว่าดีที่สุดนะฮะ เนื้องานที่ดีวัดออกจากผลงานของเราว่ามีผู้ชม ของเรามากน้อยแค่ไหนนะฮะทุกคน ฉันได้ฉันนั้นแล้วนะฮะทุกคน ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการทำรีวิววิดีโอหรือการทำงานอะไรก็แล้วแต่นะฮะทุกคน ก็นะครับวันนี้นะครับขอบพระคุณมากสำหรับใครที่ติดตามนะครับ กด Subscribe แล้วก็ขอบพระคุณมากสำหรับผู้ชม หลายๆ คนหรือคนชมหลายๆ คน แล้วก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ที่ชมถึงวินาทีนี้ด้วยนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากทำวิดีโอเรื่อยๆ เพื่อให้ประโยชน์ให้กับทุกคนได้ อาจไม่มากก็น้อยนะฮะพูดผิดๆบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยแล้วนะครับทุกคน สำหรับวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามช่องผม แล้วก็สำหรับวันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เย้ Filmmaker Filmmaker ไปนะครับทุกคน บ๊ายบาย